สาวน้อยในอ้อมกอดเกรทโตเป็นสาวแล้วสวยมาก ยิ่งโตยิ่งสวยเป็นอีกหนึ่งหนูน้อยที่เป็นดารารุ่นเด็กขวัญใจพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงสำหรับน้องดีออร่าที่โชว์ฝีมือการแสดงประกบพี่ๆนักแสดงแถวหน้ามาแล้วมากมายหลายเรื่อง อีกทั้งยังมีโฆษณาถ่ายแบบเดินแบบมาแล้วก็ไม่น้อย ซึ่งปัจจุบันน้องดีออร่ากำลังเข้าสู่วัย 12 ปีในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ล่าสุดพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ได้โคจรมาเจอกับน้องดีออร่าอีกครั้ง หลังจากที่เคยร่วมงานละครกันมาหลายปีก่อน พร้อมแชร์ภาพคู่โดยระบุแคปชั่นว่าเด็กน้อยคนหนึ่ง ซึ่งด้านน้องดีออร่าก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูว่า เวลาผ่านไปเร็วมากๆ แต่ทุกครั้งที่เจอพี่เกรท พี่เกรทก็น่ารักกับน้องเสมอ ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้มีโอกาสเจอกันอีกค่ะ เห็นได้ชัดว่าน้องดีออร่านับวันยิ่งโตยิ่งสวย มีพัฒนาการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และในอนาคตเราอาจจะได้เห็นเธอเฉิดฉายกับบทบาทนางเอกของวงการก็เป็นได้